การรับสมัครประกวดยังโมเดล 2015 วันแรกค่ะ ได้รับความสนใจจากสาววัยใสทั่วประเทศมากันแน่นเลยล่ะค่ะ ซึ่งคณะกรรมการได้คัดเลือกเหลือเพียง 12 คนที่ผ่านเข้ารอบต่อไปค่ะ
และนี่คือสาวน้อยวัยใสทั้ง 12 คนที่ผ่านการคัดเลือกจากเวทีการประกวดยังโมเดล 2015 ที่ช่อง7สีและเครื่องดื่มบีอิงจัดขึ้นเพื่อสานฝันให้น้องๆมาหาประสบการณ์ดีๆ มิตรภาพและโอกาสสู่วงการบันเทิงค่ะ
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคะแนนเสียงด้วยค่ะ
ก็ตกใจค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะมีชื่อด้วยค่ะ
ซ้อมเดิน ซ้อมเต้น ซ้อมความสามารถต่อไปค่ะ
สาววัยใสอายุ 13-15 ปีจากทั่วประเทศจำนวน 487 คน เตรียมตัวมาดี มีบุคลิกภาพที่ดี มีความมั่นใจ และความสามารถพิเศษ เรียกว่าพอมาโชว์ต่อหน้าคณะกรรมการดูกันแบบจัดเต็มเลยล่ะค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะ น้องๆทุกคนก็น่ารักมีความสามารถกันหมดเลย
ผมจะเน้นที่ character ของน้องๆนะฮะ คือมันเป็นสิ่งที่มันก๊อปปี้กันไม่ได้
ผมดูความเป็นธรรมชาติของน้องครับ
น้องๆก็เก่งๆทุกคนนะครับ แล้วก็ดูเหมือนเตรียมตัวมาดี ก็คืออยากให้น้องๆสดใสนะครับก็ดูว่าความสดใสของสมวัยของน้องเขา
น้องๆที่อยากแสดงความสามารถวันอาทิตย์ที่ 21 มิถุนายนนี้ยังมีการรับสมัครอีกหนึ่งรอบที่เซ็นทรัลพลาซ่าบางนาเวลา 10 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาค่ะ